เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ 48,000 บาทนั่นเอง สวยด้วยถูกด้วยครับบอดี้ก็ดีเดิมๆบางๆ สีสันเงางาม หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ ช่วงล่างดี วิ่งทางไกลสบาย ภายในก็สวยครับแอร์เย็นฉ่ำมีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ 48,000 บาทครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ ถูกกว่าท้องตลาด สุดคุ้มครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถถูกๆก็เลือกซื้อกันประจำแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ถูกด้วยและสภาพดีด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ พิกัดดูรถอยู่แถวสนามบินแพร่ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าตะเข็บซ้ายขวารอยพับอาร์คต่างๆ อยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ